ครับผมหลังจากที่ตัดหญ้าไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็เหลืออยู่ในส่วนของน้ำมันเบิดก่อนครับพี่น้องครับ เออ มาเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันนะครับ หลังจากที่ลองเครื่องตัดหญ้า นะครับรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ รุ่น อ่าสองจังหวะนะครับ รุ่นนี้นะครับ นะน้ำมันเบิดครับ น้ำมันกะ นะครับ เติม อ่าเก้าหนึ่งหรือ เก้าหนึ่งหรือว่าเป็นของ อ่าเก้าห้าก็ได้นะครับ ได้เบิดนะครับว่าจะเป็น ยี่ห้อหยัง นะครับเป็นน้ำมัน ค่ายใดก็เติมได้กันเบิดครับ นี่นะครับเป็นน้ำมันรุ่นนี้นะครับ บ่าวสะดงเองก็เติมน้ำมัน เก้าห้านะครับเก้าหนึ่งแม่เก้าหนึ่ง นะครับเติมน้ำมันเก้าหนึ่งแหละค่ะ น้ำมันสองทีนะครับผสมกัน กระปุกเล็กเติมน้ำมันสองทีกระปุกใหญ่ตัวนี้ฝั่งนี้เป็น เก้าหนึ่งนะครับเติมเข้าไปนะครับอ่ะ หลังจากที่ ตัดจนน้ำมันเบิด <laughs> โอ้ยตัดเพลินคักตัดเพลินเนี่ยนะครับเนาะ ข้างในก็จะมีส่วนของ ตัวกรองนะครับนี่เอาไปกรองกรองฝุ่นกรองอย่างนะครับเล็กๆนะครับ กรองเข้าไปนะครับ อันนี้คือสองทีกับเก้าหนึ่งผสมกันแล้วนะครับ คลุกคลุกเคล้าแล้วก็เขย่าเขย่าผสมกันแล้ว นะครับก็เติมไปเลยนะครับ บรรยากาศ นะครับตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วก็สิ เอากก เอาต้นยางนาไปปลูกนะครับต้นยางไปปลูกแล้วก็ ตัดหญ้าอีกรอบนึง นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ นะครับเฮ็ดไปนะครับพี่น้องครับมือเล็กมือหน่อยเนาะ นะครับทางงานหลักงานหลวงครับพี่น้องครับเฮ็ดไปนี่ละนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องซีเรียส นะครับเหนื่อยก็พักนะครับเราเป็นเจ้านายตัวเอง นะครับเมื่อยเราก็เซานะครับพี่น้อง เมื่อยแล้วก็เซาแล้วก็พักแดดร้อนแล้วก็เข้าร่มนะครับ แห้งก็มีสำนีนะครับค่อยๆสะสมไปเรื่อยนะครับ ปลูกมื้อละ อาทิตย์ละสิบต้นก็ได้แล้วนะครับ เราปลูกไปอาทิตย์ละสิบต้นต้นยางนาครับพี่น้องเนาะนะครับ อาทิตย์ละสิบต้นถ้ามีเวลาเนี่ยก็เก้าต้น นะครับยี่สิบต้นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขามีเวลานี่จะน้อยนะครับก็ปลูกไปนะครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับปลูกไปด้วยดูแลไปด้วยเทวดาเทวดาเบื้องน้ำนะครับ ถ้ามีเวลาก็ให้เทวดาเบื้องซอยนะครับ กับภารกิจ นะครับปลูกป่า นะครับปลูกป่า นะครับได้ออกซิเจนนะพี่น้องเนาะ เอา นะครับทักทายพี่น้องกันนะครับช่วง อ่าเช้าเมื่อยละนะครับ <laughs> ช่วงเฮ็ดเวียกกับไปเฮ็ดเวียกนะครับช่วงช่วงเช้าเมื่อยก็เฮ็ดเมื่อยนะครับ ต้นยางนานะครับจะมีอยู่สองรุ่นนะพี่น้องนะครับบ่าวสะดวกมาปลูกนะครับมีสองรุ่น นะครับรุ่นรุ่นที่ ครับ มีสองรุ่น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 ใหญ่ละรุ่นนี้ นะครับขนาดนี้นะครับทำทำมันเจ้าของสวนเพิ่นว่า นะครับตัวนี้นะครับปลูกได้ประมาณ อ่าเก้าแล้วประมาณ หนึ่งปีนะครับพี่น้องได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องหนึ่งปีนี่ นะครับตัวนี้ได้หนึ่งเดือนครับนี่ต้นนี้นะครับก็เลยจะมาปลูก เปรียบเทียบกันดูว่า นะครับ ต้นยางนานี่หนึ่งปีกับต้นยางนาหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับอันใดมันสิใหญ่กว่ากันเออเมื่อเราเอาลงดินแล้วนะครับ <laughs> อยากทดลองว่าเฮาเอาลงดินแล้วนี่ระหว่างต้น ที่กล้าไว้ปีหนึ่งกับ นะครับต้นกล้าอายุหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ อันใดมันสิเจริญเติบโต เร็วกว่ากัน นะครับเห็นเห็นหลายๆกูรูหลายๆท่านบอกว่านะครับ ต้นยางนานี่นะครับอยู่ในถุงสิบ่ใหญ่ไวปานใดแต่ว่าถ้าเกิดได้ เอาลงดินแล้วนี่นะครับมันสิใหญ่ไวเพิ่นว่า <laughs> นะครับบ่าวเองก็บ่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 ค่อยเชื่อปานใดเนาะนะครับหลังถ้าไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ สิเฮ็ดด้วยด้วยเจ้าของเองก่อนนะครับลองเบิ่งด้วย นะครับปากสิบว่าไม่เท่ามือทำนะครับปากสิบว่าไม่เท่ามือทำนะครับปากสิบพูดก็ ไม่เท่าสิ่งที่เราเห็นนะครับเข้ามาปลูกไว้นะครับเพราะว่า นะครับพื้นที่เขาก็มีอยู่นะครับก็เขาก็ปลูกกงไม้ที่ที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับบ่ว่าจะเป็น บ่าวสดงเองอะสิพยายามปลูกต้นไม้ไว้หลายๆนะครับบ่ว่าจะเป็นต้นเอียงก็ตามนะครับต้นยางนาต้น กันเกลานะครับต้นกันเกลาต้นเกลาบ่ต้น ที่ที่ที่เป็นเป็นต้นไม้ที่เป็นเป็นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่สามารถ ให้ผลผลิตกับเราได้นะครับบ่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงต้นมะสีดานะครับต้นฝรั่งกิมจูต้นฝรั่งอย่างต่างๆต้นมะเงาะต้นทุเรียนอันก็สิทยอยปลูกไป ปลูกไม่เยอะครับพี่น้องปลูกบ่หลายดอกแต่ว่าปลูกประมาณ สิบต้นยี่สิบต้นนี่แหละนะครับเพื่อที่จะได้ดูแลได้ง่ายนะครับไม่ได้ปลูกเป็นแบบสิบไร่ยี่สิบไร่คือเพิ่นนะครับเพราะว่าพื้นที่เขาบ่หลายนะครับเขาบ่ค่อยมีเวลาดูแลจริงๆจังๆนะครับก็เลยสิปลูกแค่ นี่แหละครับผมค่อยๆปลูกไปสำหรับต้นยางนาเนาะนะครับเอาไว้เป็นป่าปลูก เอาไว้เป็นป่าให้ให้เราได้เก็บเห็ดเพิ่นว่า <laughs> เห็นศิลปิน ผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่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 อนุญาตบ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับเพิ่นว่าปลูกต้นยางนาแล้วเนี่ยครับได้กินเห็ดละโงก เพิ่นว่าเพิ่นปลูกบ่หลายได้เพิ่นปลูกประมาณเจ็ดแปดไร่แหละแต่ว่าเห็ดละโงกขึ้นครับปลูกได้ประมาณ สี่ห้า ปีแหละนะครับต้นต้นประมาณซ้ำแขนนะครับต้นต้นมันเท่าแขนนะเพิ่นว่า ได้จริงๆนะครับได้จริงเพราะว่าถึงถึงแม้ว่าจะจะไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปก็ตามนะครับเพิ่นเพิ่นบอกว่านะครับ ใบของ ใบแล้วก็กิ่งของของต้นยางนาเนี่ยมันมีเชื้อ นะครับมีเชื้ออย่างนี้แหละนะครับจุลินทรีย์สักอย่างหนึ่งแหละที่ทำให้ เกิดเห็ดขึ้นมาได้นะที่ที่ทำให้เกิดเห็ดเพิ่นว่าบ่ต้องใส่เชื้อได้แต่ถ้าใส่เชื้อเห็ดก็ดีกันนะครับมันจะได้เพิ่มผลผลิต ได้เร็วขึ้นเพิ่นว่านะครับบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าแต่ว่ามันก็สิมีในส่วนของ สารบางอย่างนะครับสำหรับต้นยางนาเนี่ยนะครับมันมันมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ทำให้เชื้อเห็ดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างแม้กระทั่งลำต้นเองนะครับก็เลยสิลองปลูกเบิ่งนะครับเป็นศาสตร์ที่ อ่าพระราชาพระราชานะครับรอเก่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ให้ไว้นะครับเพราะว่าต้นยางนานี่มีประโยชน์หลาย นะครับไม่ได้ทำให้แม้กระทั่งคนที่ไปปลูกตามขนอกขนานะครับเนาะอันนี้ก็เฮ็ดให้ นะครับบ่ได้เฮ็ดทำลายต้นเขาเลยนะครับมีแต่คุณประโยชน์นะครับสำหรับตัวนี้ต้นยางนานี่ก็เลยสิทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้แหละนะครับช่วงเดือน อ่าสิงหาบ่บ่มีเวลาเนาะ นะครับช่วงที่กรกฎาสิงหานี่ปลูกเลยครับพี่น้องครับช่วงช่วงนี้แหละนะครับแต่ที่จริงแล้วก็น่าจะปลูกช่วงพฤษภามิถุนาดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าฝน ต้นฝนนะครับมันจะดีนะครับแต่ว่ากับบ่ค่อยมีเวลาก็เลยมาปลูกช่วงนี้กับบ่เป็นหยังถือว่าก็ยังบ่หลาปานใดนะครับพี่น้องครับก็ลองเบิ่ง เนาะนะครับกับภาวนาให้ เจริญเติบโตนะครับเป็นป่าที่ มีเห็ดมีอย่างหลายๆนะครับพี่น้องเนาะอ่ะนะครับเศร้าเมื่อยพักผ่อนแล้วเติม น้ำมันแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับกะลุย นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว อี พี หน้านะครับมาเจอกันอีกนะครับเข้ามาแล้วก็ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามักก็กดแชร์นะครับถ้าชอบก็กดไลค์คอมเมนต์เข้ามาใครที่มีเทคนิคอย่างต่างๆนะครับ ก็ กดไลค์เข้ามานะครับกดถูกใจชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับให้เบ้าสะดวกแน่เด็กเบรกกำลังใจให้พี่น้องเจ้าคีเตอร์แล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรกันสุขุสุขคนนะครับเนาะ เออนะครับสวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสวัสดีครับ